ประโยชน์ทางการเมืองมากเสียกว่าผลประโยชน์ของประเทศชาติผมว่าสิ่งเหล่านั้นคือศัตรูที่แท้จริงของคนไทยครับ
เพราะการมาฟังศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีเรื่องที่เกี่ยวข้องในบางเรื่องและเราสามารถเอาไป ให้สอบสวนกลางหรือให้ปปชดำเนินคดีต่อได้เราก็จะดำเนินการ
เมื่อวานนายกได้ยื่นคำชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรมั่นใจว่าทำสิ่งที่ถูกต้องตลอดเพราะนั้นนี่ก็เชื่อว่าศาลจะให้พิจารณานะครับอย่างดี
ก็ทุกคนที่อยู่ในบัญชีแคนดิเดตนะครับของแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยก็มีสิทธิ์หมดใครที่พรรคประชาชนเนี่ยจะโหวตให้บ้างเนี่ยผมคิดว่าเราอยู่ที่ในเรื่องของ ที โอ อาร์ เดิมเราเนี่ยจะไม่ร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลแน่นอน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะฮะวันนี้จับตาสถานการณ์การเมืองไทยกันหน่อยนะฮะเพราะว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี้แหละครับเราก็จะพูดคุยกันเรื่องนี้นะครับก่อนจะถึงวันศุกร์นะฮะยี่สิบเก้าสิงหาคมอย่างที่ท่านทราบนะครับศาลรัฐธรรมนูญนะครับท่านก็นัดฟังคำวินิจฉัย ในกรณีที่สวก็ยื่นขอให้วินิจฉัยเรื่องของนายกรัฐมนตรีนะฮะกับคลิปเสียงกับทางฮุนเซนของกัมพูชานะครับ บ่ายสามนะฮะวันศุกร์นี้ เดี๋ยวเราก็จะทราบนะครับว่าอนาคตทางการเมืองของคุณแพทองธารเนี่ยจากนี้ไปจะเป็นยังไงนะครับ คือมันก็มีคำถามตามมาตลอดว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ท่านนายกก็สามารถจะลาออกก็ได้ ศาลท่านอาจจะจำหน่ายคดีก็ได้หรือลาออกแล้วศาลก็อาจจะยังอ่านต่อก็ได้แต่เอาเป็นว่าณขณะนี้เนี่ยท่านนายกไม่ลาออกนะฮะแล้วก็ยืนยันว่าเดี๋ยวก็จะ รอฟังคำวินิจฉัยวันศุกร์นี้นะครับวันนี้คุยเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะ คือมันก็ออกได้หลายหน้าแล้วครับการเมืองไทยจากนี้ไปในวันศุกร์ที่จะถึงนะครับทั้งเรื่องนายก ไม่ผิดก็ทำงานต่อถ้าผิดทีนี้ก็โอ้โหต้องไปเลือกนายกกันใหม่สมการทางการเมืองต่างๆจะเป็นยังไงนะครับ แขกรับเชิญในรายการวันนี้สองท่านด้วยกันครับท่านผู้ชมครับท่านแรกครับท่านเป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภานะฮะคุณสมชายแสวงการนะครับอีกท่านหนึ่งฮะท่านเป็นอดีตโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับท่านนาวากาตรีสิทธาธิวารีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่สมชายฮะสวัสดีครับพี่ปุ่นครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
การเมืองไทยนะฮะเราก็มาเจอกันในช่วงเวลาแบบนี้นี่แหละ <laughs> พี่สมชายวันนั้นไปฟังศาลในวันไต่สวนด้วยใช่ไหมครับ
ไปครับก็ขออนุญาตศาลท่านในการถ่ายทอดสดเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบแต่ว่าท่านก็อธิบายว่ามันเป็นเรื่องความมั่นคงเพราะว่า
ครับ ครับ อืม
ประเด็นต้องซักถามเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติก็
ครับ
ไม่ได้ถ่ายทอดแต่ว่าก็ถ่ายเป็นห่วงๆนะครับแล้วก็ขอไปฟัง
อืม
ในวันไต่สวนแล้วก็วันวินิจฉัยคดีวันที่ยี่สิบเก้าด้วย
อ๋อวันนั้นพี่จะเข้าไปนั่งฟังข้างในด้วย
ใช่ครับ
อ่าแต่ว่าวันไต่สวนศาลท่านก็บอกแล้วว่าห้ามห้ามคนที่ไปฟังนำออกมาเผยแพร่ข้างนอกเดี๋ยวมันจะเกิดความเข้าใจผิดใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ซึ่งก็ถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าในเนื้อหาของการไต่สวนเนี่ยเราก็จะไม่ไป
ครับ
พูดถึงแต่เราบรรยากาศโดยรวมโดยไม่บิดเบือนเนี่ย
ครับ
อันนี้พูดได้อย่างกรณีที่ความจริงผมก็ชั่งใจอยู่นะครับกรณีที่มันมีความสงสัยในคลิปอะไรต่างๆนะครับสุดท้ายก็ก็ผมเห็นว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันมันเป็นกระพี้แล้วก็มันไม่ถูกต้องนะครับเอ่อผม นั่งฟังอยู่ในศาลก็ไม่ได้มีเสียงเอ๊ะเรื่องคำว่านั่งลงรูปก็เลยต้องออกมาเขียนเตือน
ครับ
ขออนุญาตเตือนสติสังคมว่าเออบางทีเราเราฟัง fake news เขมรเยอะแล้วเนี่ยคนไทยไม่ควรมี fake news แบบนี้เนี่ยก็เลยก็เลยบอกว่าให้ให้รอดูแก่นของการ ไต่สวนการพิจารณาคดี จะออกมาอย่างไรดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่อง ก็เลยต้องยืนยันว่าตรวจสอบคลิปทุกอย่างแล้ว มันมีทั้งสองอันจริงๆนะครับแต่ว่าก็อาศัยอาศัยวิชานักข่าวนะก็ตรวจดูว่าเออสุดท้ายเนี่ยมันน่าจะเป็นอันที่ผมได้ยินคือว่านั่งลงครับแล้วก็เลยยืนยันออกไปครับ
ตอนที่ศาลบอกให้ท่านนายกนั่งลงใช่ไหมนั่งลงครับ
ใช่ครับใช่ครับ
พี่สมชายก็เป็นนักข่าวเก่าด้วยท่านผู้ชมครับนะฮะเป็นสื่อมวลชนเก่านะฮะ
ครับ
พี่ปุ่นฮะตอนที่ เลือกตั้งแล้วก็โอ้โหจัดตั้งรัฐบาลกันในช่วงเวลานั้นนะตอนนั้นพี่ก็กับไทยสร้างไทยกับการ ปฏิญญาอะไรต่างๆใช่ไหม
ครับ
ช็อกมิ้นมิ้นช็อกจนมาถึงณปัจจุบันเนี่ย เคยคาดคิดมาก่อนไหมครับว่าเราเราจะใช้นายกมาสองคนแล้วแล้วอาจจะต้องมีคนที่สามที่ต้องไปเลือกกันในสภาชุดนี้
อืมไม่ไม่คิดว่าจะรวดเร็วขนาดนี้
ไม่คิดว่าจะใช้เยอะขนาดนี้ด้วย
ไม่รู้ว่าใช้เยอะขนาดนี้โดยในในเวลาที่จำกัดด้วยในเวลาที่เร็วครับเพียงแต่ว่าณเวลานั้นเนี่ยก็สังเกตเห็น
ครับ
ความ สิ่งที่อยู่เบื้องหลังจะเรียกว่าความไม่ชอบมาพากลหรือว่าไม่ได้ตรงไปตรงมาอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ครับ อืม
โดยถ้าเกิดคนที่ติดตามการเมืองละเอียดชัดเจนเนี่ยจะเห็นว่าผมไม่ได้เชียร์พรรคใดพรรคหนึ่งนะครับผมเชียร์แบบฝ่ายเมื่อก่อนที่เขาเรียกตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเนาะซึ่ง
ครับ
ก็แล้วแต่ว่าจะเรียกว่าไงแต่ว่าก็ทราบก็คือฝ่ายค้านเดิม
ครับ
ซึ่งก็ประกอบด้วยทั้งเพื่อไทยทั้งก้าวไกลณเวลานั้นด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ในส่วนของผมที่แยกออกมาก็ถึงแม้จะแยกออกมาจากพรรคเพื่อไทย
อืม
ก็ไม่ได้หมายความว่าจะอยู่ตรงข้ามกันหรือเป็นศัตรูกันก็อยากให้เขาจับมือกันให้เดินหน้าไปให้แบบนั้นให้ได้
ครับ อืม
แต่เมื่อเห็นอะไรที่มันมันไม่น่าจะใช่เป็นสิ่งที่เข้ามาแปลความหรือมาพูดใช้คำว่าดีลกันอะไรเงี้ยอันนี้เราเห็นว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราก็พูดในช่วงนั้นแต่ว่าไม่เคยเชื่อมโยงว่าจะใช้นายกเปลืองขนาดนี้
ครับ อืม อืม คือตอนคุณเศรษฐาที่เป็นนายกก็ก็ต้องพ้นจากตำแหน่งด้วยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งตั้งรัฐมนตรี
ครับ
คุณวิชิตชื่นบาน
ครับ
ตอนนี้คุณแพทองธารก็จะเป็นเรื่องของคลิปเสียงกับทาง
ครับ
คุณฮุนเซนของกัมพูชาใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ซึ่ง ซึ่งถ้า ถ้าวันที่ยี่สิบเก้านี้คุณแพทองธารต้องพ้นจากตำแหน่งก็ต้องเลือกใหม่
ครับ
อ่า ก็เลือกโดยสสเหมือนตอนที่
ก็ว่ากันในสภา
ในสภาละสวไม่ได้เลือกละ เหมือนตอนที่คุณแพทองธารได้รับเลือกนั่นแหละใช่ไหมฮะตอนคุณเศรษฐาตอนนั้นพี่สมชายก็ยังได้เลือกอยู่
อยู่แต่ไม่ได้เลือก
ไม่ได้เลือก
ผมไม่ได้เลือกใครเลยทั้งคุณพิธาคุณคุณเศรษฐาผมไม่ได้เลือก
อืม แต่ตอนนั้นสวยังยังอยู่ยังอยู่ในช่วงห้าปีใช่ไหมฮะ
คนอื่นเขาเลือกแต่ผมไม่เลือกครับทั้งคู่ครับ
พี่สมชายพี่สมชายก็บอกมาตลอดว่านายกแพทองธารน่าจะลาออก
ก็เป็นข้อเสนอตั้งแต่วันที่ได้ยินคลิปอันนี้ผมคิดว่าพอคลิปมันหลุดเนี่ย
ครับ อืม
เอ่อผมว่าคนไทยหกสิบห้าล้านคนได้ฟังหมดนะ ในความรับผิดชอบทางการเมืองเนี่ยเป็นความเห็นที่ผมคิดว่า
ครับ
ถ้าเราเดินไปถึงขั้นที่มันเป็นข้อผิดพลาดแล้วเราลาออกเนี่ย เอ่อก็ก็เป็น มิติใหม่ของทางการเมืองเป็นความรับผิดชอบ ผมผมเอง ให้สัมภาษณ์เลยว่าขอให้ลาออก ถ้าผมดูในข้อกฎหมายแล้วมันผิดกฎหมายนะครับผิดจริยธรรมแล้วก็ ผมต้องขออนุญาตดำเนินคดีนะถ้าไม่ลาออกอันนี้ไม่ได้ไปขู่เลยหรอกเพียงแต่ว่า ถัดมาอีกวันหนึ่งผมก็ประชุมในส่วนของความเห็นทางกฎหมายซึ่งก็มีนักวิชาการกฎหมายหลายท่านมาประชุมกันก็ ก็สรุปว่ามันมันมีปัญหาจริงๆแล้วมันเรื่องนี้มันกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ
ครับ
นะครับ ในส่วนที่ ต้องพูดตรงๆว่าผมเป็นคนยื่นศาลรัฐธรรมนูญคุณเศรษฐาเอง แล้วความจริงก็เคยเตือนคุณเศรษฐาว่ากรณีจะตั้งคุณพิชิตเป็นรัฐมนตรีเนี่ยจะมีประเด็นนะ
ครับ
แล้วก็ครั้งที่หนึ่งคุณเศรษฐาไม่ตั้งแต่พอครั้งที่สองเนี่ย คุณเศรษฐาท่านตั้งแล้วผมก็บอกว่าเอ๊ะท่านบอกว่าท่านสอบถามกฤษฎีกาแล้วผมก็ตรวจทานไปที่กฤษฎีกาว่าไม่ได้มีความเห็นใหม่เป็นความเห็นเดิมตั้งแต่ครั้งแรก ก็เลยก็เลยต้องยื่นศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
นะครับแต่คราวนี้ผมไม่ได้ยื่นเพราะว่าเป็นเรื่องของสวชุดปัจจุบัน
ตอน ตอนของคุณเศรษฐาพี่ยื่นในฐานะสวใช่ไหมตอนนั้น
เป็นคนยื่นเองครับ
อ่าแต่ว่าพอมีสวชุดใหม่แล้วอันนี้เป็นสวชุดปัจจุบันเนี้ย
ซึ่ง
ที่ยื่นเรื่องของคุณแพทองธาร
ซึ่งก็ดูคำร้องก็คล้ายกันก็คือยื่นในเฉพาะเรื่องคุณสมบัติ
ครับ
มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบขัดมาตราหนึ่งร้อยหกสิบอนุสี่อนุห้าเรื่องไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ประพฤติผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงแต่เขาขอแค่นี้นะเขาก็ยื่นผมดูแล้วคำร้องเขาขอแค่เพียงแค่นี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ที่มีความเห็นว่าผมเนี่ยยังเรียกร้องจนปัจจุบันว่าท่านนายกลาออกเถอะครับก่อนที่ศาลจะตัดสินเนี่ย
อ่า ครับ
แล้วผมก็ตรวจทานแล้วว่า ศาลจะไม่วินิจฉัยเพราะตัวความไม่อยู่แล้ว ไม่ได้ขออย่างอื่นเพิ่ม
คือถ้าคุณแพทองธารลาออกวันนี้
ก่อนถึงวันที่
ทางคุณสมชายเชื่อว่าวันศุกร์นี้ศาลท่านจะไม่อ่าน
ความจริงก็ได้ตรวจทานกับอดีตตุลาการด้วยว่าในแนวธงคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ถ้าเป็นกรณีเขาขอมาแค่ไหนเนี่ยศาลวินิจฉัยแค่นั้นไม่ได้ไม่ไม่ได้ขอเกินไปเรื่องอื่น
เพราะว่าเพราะ
ของของของสวสามสิบหกท่านเนี่ย
เพราะเมื่อวานเนี่ยผมคุยกับทางอาจารย์ยุทธพรอิสระชัยหรือว่าอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ย
ครับ
บอกว่าอย่างกรณีคุณพิชิตชื่นบานตอนนั้นเนี่ยลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีก่อนที่ศาลจะมีคำสั่งเรื่องรับคำร้องของสวไว้พิจารณา
ก็ไม่วินิจฉัยคุณพิชิต
แล้วคุณพิชิตก็พ้นจากรัฐมนตรีไปเลยถ้ารัฐมนตรีลาออกเนี่ยพ้นไปเลย
ใช่
แต่กรณีนายกเนี่ยถ้าไปเทียบเคียงกับตอนนายกยิ่งลักษณ์ตอนนั้นยุบสภาไปแล้วด้วยใช่ไหมแล้วมีเรื่องของเลขาสมช
เลขาถวิลเปลี่ยนศรี
คุณถวิลเปลี่ยนศรี ศาลบอกว่ายังไงก็ต้องอ่านเพราะว่าความเป็นนายกเนี่ยยังไงก็ต้องรักษาการอยู่
อ๋ออย่างนี้ครับกรณีของคุณยิ่งลักษณ์ผมก็มีส่วนร่วม
อืม
คือเขายื่นตอนนั้นเนี่ยคือการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
ครับ
แต่ของ ท่านนายกแพทองธารเนี่ยไม่ได้ยื่นเรื่องปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบยื่นเรื่องว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริตยื่นเหมือนคุณเศรษฐา
ครับ อืม
คุณเศรษฐาเนี่ยเป็นการแต่งตั้งคุณพิชิตซึ่งเป็นความผิดเฉพาะตัว
ครับ
คุณแพทองธารก็ยื่นว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริตในการที่โทรศัพท์คุยกับคุณฮุนเซนแต่บังเอิญคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยยื่นในฐานะ
อืม
ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยความผิดมันยังอยู่มันต่างกันนะไอ้นี่มันยื่นเรื่องคุณสมบัติขาดไอ้นั่นมันยื่นเรื่องความผิดเพราะฉะนั้นกรณีคุณพิชิตจะสังเกตได้ว่าคุณพิชิตลาออกเนี่ยคุณสมบัติคุณพิชิตหมดแล้ว
อ่า อืม
ไม่จำเป็นต้องวินิจฉัยคุณพิชิต
ครับ
แต่บังเอิญตอนเรายื่นเนี่ยเรายื่นคุณเศรษฐาด้วย
ตอนนั้นถ้าคุณเศรษฐาลาออกศาลอ่านคุณเศรษฐา
ก็ไม่อ่าน
ก็ก็จะไม่รับเรื่องคุณเศรษฐาเหมือนคุณพิชิต
ถูกถูกต้องถูกต้องครับ
เพราะว่าเป็นเรื่องของ
คุณสมบัติ
คุณสมบัติ
ใช่ครับเมื่อคุณคุณแพทองธารลาออกเนี่ยคุณสมบัติของความเป็นรัฐมนตรีหมดเลย
แม้จะรักษาการแต่ก็ถือว่าเป็นรักษาการคุณสมบัติอะไรก็ไม่เกี่ยวแล้วรอรอนายกคนใหม่
ถูก ใช่
อ่าพี่ปุ่นพี่ปุ่นผมขออนุญาตพักครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาถามจะได้คุยยาวๆไม่ต้องขาดตอน มองยังไงว่าทำไมนายกแพทองธารไม่ลาออกอ่าแล้วจะรอฟังยี่สิบเก้าสิงหาคมนะฮะพักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ